ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลงสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬ ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 ดังนี้
การศึกษาขั้นพื้นฐาน
ในช่วงเดือนกันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบึงโขงหลง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลโพหมักแข้ง ศูนย์การเรียนรู้ตำบลดงบัง และศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าดอกคำ พบกลุ่มนักศึกษา ออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา และแจกตารางสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ให้กับนักศึกษา ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 กันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สนามสอบที่ 1 โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม และสนามสอบที่ 2 โรงเรียนบ้านท่าไร่ไทยเจริญ ได้รับการนิเทศสนามสอบจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬ และมีผู้เข้าสอบทั้ง 3 ระดับคิดเป็นร้อยละ 78.52%
การศึกษาตามอัธยาศัย
วันที่ 7 กันยายน ห้องสมุดประชาชนอำเภอบึงโขงหลง จัดกิจกรรมวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี พ.ศ. 2566 เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรทุกระดับในสังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ภาคีเครือข่าย ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง
งานอื่น ๆ และภาคีเครือข่าย
วันที่ 8 กันยายน นางวัฒูสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ร่วมพิธีเฉลิมฉลองงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี 2566 ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูมอิมแพคฟอร์มเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี
วันที่ 6 กันยายน นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ได้มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลโพหมักแข้ง ร่วมพิธีส่งมอบบ้านให้กับนักเรียนเด็กหญิงเมษาอัครวงศ์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัว ผู้ได้รับความช่วยเหลือณบ้านนาสารตำบลโพหมักแข้งอำเภอบึงโขงหลง
วันที่ 7 กันยายน นายสุรีพงษ์มั่นจิตครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ พัฒนาทักษะ 108 อาชีพส่งเสริมการอ่านและการค้าขายออนไลน์ณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง
วันที่ 8 กันยายน นายสุรีพงษ์มั่นจิตครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้เข้าร่วมโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
วันที่ 11 กันยายน นางวัฒทูสิริตันมูล ผู้อำนวยการครูและบุคลากรให้การต้อนรับ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง วันที่ 12 กันยายน นางวัฒทูสิริตันมูล ผู้อำนวยการมอบหมายให้ครูและบุคลากร ต้อนรับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง
ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 กันยายน นางวัฒทูสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร ร่วมโครงการประชุมสัมมนาแนวทางการบริหารการศึกษา และทิศทางในการขับเคลื่อนการศึกษา SDGs เป้าหมายที่ 4 Quality Education การศึกษาที่เท่าเทียม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ
วันที่ 14 กันยายน ครูกศน.ตำบลดงบังได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ให้เข้าร่วมกิจกรรมในอำเภอพาเข้าวัดร่วมทำบุญตักบาตรช่วงเข้าพรรษาแรม 14 ค่ำเดือน 9 ณ วัดสุคนวรารามบ้านเหล่าหลวงตำบลดงบัง อำเภอบึงโขงหลง ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กันยายน นายไพบูลย์ วรรัตน์คุณานนท์บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบึงโขงหลง เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาสื่อส่งเสริมการเรียนรู้ยุคใหม่ด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ณ ห้องประชุมชัยบุรีสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี
วันที่ 20 กันยายน นางวัฒทูสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง พร้อมบุคลากร ร่วมพิธีบวงสรวง พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณหน้าที่ว่าการอำเภอบึงโขงหลง วันที่ 20 กันยายน นางวัฒทูสิริตันมูล ผู้อำนวยการและครูสุรีพงษ์มั่นจิตปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการ ประเมินพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล และตำแหน่งจ้างเหมาบริการ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 21 กันยายน นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการพร้อมบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ร่วมเข้าแถวเคารพธงชาติ เนื่องในวันสันติภาพสากล ประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดขึ้นเพื่ออุทิศแก่สันติภาพและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปราศจากสงคราม ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง
วันที่ 21 กันยายน นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ร่วมโครงการการคัดกรองมะเร็งโดยเครื่องเอกซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวณหอประชุมอำเภอบึงโขงหลง
วันที่ 26 กันยายน ครูกศน.ตำบลบึงโขงหลง ร่วมประชุมกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน และแพทย์ประจำตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง
วันที่ 28 กันยายน นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลงพร้อมบุคลากร ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานธงชาติไทยประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ บริเวณหน้าเสาธงที่ว่าการอำเภอบึงโขงหลง
วันที่ 28 กันยายน นางชนัดดา ศรีบุญลำ ครูกศน.ตำบลบึงโขงหลง ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ให้เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ณ หอประชุมอำเภอบึงโขงหลง วันที่ 28 กันยายน นายสุริพงษ์ มั่นจิต ตำแหน่งครู เข้ารับการประเมินผลการพัฒนางานวPA ตำแหน่งครู โดยมีนางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง เป็นประธานกรรมการประเมิน ณ ห้องประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง วันที่ 29 กันยายน ครูกศน.ตำบลดงบัง และครูกศน.ตำบลท่าดอกคำ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง ให้ร่วมกิจกรรม นายอำเภอพาเข้าวัดร่วมทำบุญตักบาตรช่วงเข้าพรรษา ณ วัดสุวรรณวาส ตำบลดงบัง อำเภอบึงโขงหลง
วันที่ 26 กันยายน นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลง มอบหมายให้นายสุริพงษ์มั่นจิตครูและบุคลากร ร่วมงานเกษียณอายุราชการ นายสงวนคำผอง ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าไร่ไทยเจริญตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลง
วันที่ 27 กันยายน นางวัฒุสิริตันมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงโขงหลงพร้อมบุคลากรร่วมงานเกษียณอายุราชการคุณครูชัยวัฒน์หงสวรรค์ณโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยา